สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Bad Daughter จับลูกสาวมาฝึกเป็นเทพธิดา จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเย่เลี่ย เด็กผู้หญิงที่แข็งกระด้าง พูดจาหยาบคาย นิสัยแข็งกร้าว ถูกส่งไปอยู่โรงเรียนพิเศษ ที่สอนให้ทุกคนมีความอ่อนโยน ห้ามกินเสียงดัง ห้ามตดมีเสียง แถมดันมีศาสตราจารย์สุดหล่อที่เข้ามาแอลเพื่อจะจักกระดิกกับเธอ เยเลี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แค่ไหน แล้วเธอจะพลาดเสียท่าให้กับศาสตราจารย์สุดหล่อหรือเปล่า ก่อนจะรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
Cookie Movie.
หนังเปิดฉากมาที่วิทยาลัยเทพธิดา คุณพ่อของเยเลี่ยมาส่งเธอเข้าเรียน เพื่อหวังจะปรับนิสัยที่หยาบกร้านของเธอให้อ่อนโยนลงบ้าง โดยมีผอ.สุดอึมคอยดูแลนักเรียนทุกคนอย่างใกล้ชิด และแล้วเยเลี่ยก็ถูกพาตัวเข้าไปในวิทยาลัย เพื่ออยู่ในนั้น2 เดือนโดยไม่รู้เลยว่า จริงๆ แล้วทั้งหมดคือการจัดฉากของคุณพ่อที่ปัจจุบันเป็นผู้กำกับรายการเรียลิตี้โชว์และกำลังจะถ่ายทำชีวิตจริงของลูกสาวที่มาอยู่ในวิทยาลัยเทพธิดาเพื่อปรับทัศนคติ และรายการวิทยาลัยเทพธิดาก็กำลังจะถูกถ่ายทอดสดออกอากาศไปทั่วประเทศจีนทำให้พวกเพื่อนๆของเยเลี่ยที่กำลังดูโทรทัศน์ถึงกับตะลึงที่เยเลี่ยกำลังจะได้ออกทีวี ไม่นานเยเลี่ยก็ถูกพาเข้ามาที่ห้องพักส่วนตัวในวิทยาลัย แล้วผอ.ก็ขอยึดมือถือและอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดตามกฎของสถาบัน เยเลี่ยเลยด่าอาจารย์ไปชุดใหญ่ที่มาละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของเธอขนาดนี้ และเผอิญว่าตอนนั้นมีข้อความส่งมาจากเพื่อนของเธอพอดี เยเลี่ยเลยขอผอ.คุยกับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อนๆของเยเลี่ยส่งข้อความมาถามว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แต่ดูเหมือนว่าเยเลี่ยจะไม่อยากให้เพื่อนรู้เรื่องที่เธอถูกคุณพ่อส่งมาเข้าวิทยาลัยเทพธิดา เลยหลอกเพื่อนไปว่าเธอกำลังไปเที่ยวต่างประเทศ นั่นทำให้พวกเพื่อนๆที่กำลังดูเยเลี่ยผ่านรายการโทรทัศน์ถึงกับงงในความขี้โม้ของเธอ และเพื่อนสาวของเยเลี่ยก็พยายามบอกเธอว่าเธอกำลังออกทีวี แต่ตอนนี้มือถือของเยเลี่ยก็ดันตกไปอยู่ในมือผอ.สุดอึมเป็นที่เรียบร้อย ไม่นานเมื่อผอ.เดินออกจากห้องไป เยเลี่ยก็รีบหยิบมือถือสำรองขึ้นมาด้วยความดีใจ แต่ผอ.ได้รับรายงานผ่านกล้องก็กลับเข้ามาขอยึดมือถือสำรองของเยเลี่ยทำให้เธองงมากที่ผอ.รู้เรื่องมือถือสำรองได้ยังไง ซึ่งนั้นทำให้ผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูการถ่ายทอดสดชอบใจไม่น้อย ไม่นานผอ.ก็พาเยเลี่ยมาเข้าพิธีต้อนรับนักเรียนใหม่ประจำวิทยาลัย แล้วก็มีเหล่านักแสดงที่ทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนร่วมชั้นออกมาต้อนรับเป็นอย่างดี และผอ.ก็เริ่มแนะนำอาจารย์ประจำวิทยาลัย4ท่าน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้า อาจารย์สอนแต่งตัว อาจารย์สอนพูด และอาจารย์สอนบุคลิกภาพ ไม่นานเหล่าอาจารย์ก็สั่งให้ทุกคนลองแสดงท่าทางก่อนที่จะมาเรียนวิทยาลัย พอนักเรียนลบเครื่องแต่งหน้าออก เหล่านักเรียนเทพธิดาก็หน้าตาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แล้วอาจารย์สอนแต่งหน้าก็คุยว่า ถ้าเกิดมาหน้าตาขี้เหร่ก็ไม่เป็นไร ขอให้แต่งหน้าเป็นก็พอ จากนั้นพอพวกนักเรียนเปลี่ยนชุดไปรเวทตามใจพวกเธอก็ดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แล้วอาจารย์สอนแต่งตัวก็คุยว่าต่อให้คนเราหน้าตาดีเหมือนดอกไม้แต่ถ้าไม่มีใบไม้มาประดับอย่างมากก็เป็นได้แค่ดอกกุ้ยช่าย จากนั้นอาจารย์สอนพูดก็บอกว่าถึงภายนอกดูดีแต่พูดจาไม่เหมาะสมผู้หญิงก็เป็นได้แค่ดอกไม้ในแจกันหาได้มีจิตใจที่น่าหลงไหล แล้วอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนักเรียนสาวคนหนึ่งที่พูดจากระโตกโฮกฮากทำให้เย่เลี่ยถึงกับตกใจสุดท้ายอาจารย์สอนบุคลิกภาพก็บอกว่าท่าทางก็ถือเป็นองค์ประกอบของเทพธิดาที่ขาดไม่ได้แล้วก็ให้ทุกคนดูตัวอย่างนักเรียนที่ท่าทางไม่ดีไม่สมกับเป็นนางฟ้าในโรงเรียนแถมยังตดเสียงสูงดังปลาดจนเย่เลี่ยยังหน้าเหวอจากนั้นผอ.ก็สั่งให้เหล่าอาจารย์เอาเครื่องใช้ประจำตัวสำหรับนักเรียนใหม่มาให้เย่เลี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนของวิทยาลัยเทพธิดาเครื่องแต่งหน้าบำรุงผิวจากเกาหลีหนังสือสอนพูดอย่างมีศิลปะและกางเกงในกันตดหนึ่งตัวที่สั่งตัดพิเศษสามารถกำจัดกลิ่นเหม็นและเปลี่ยนเป็นกลิ่นดอกกล้วยไม้เย่เลี่ยเห็นกางเกงในกันตดแล้วชอบใจเลยถามว่ามันเก็บเสียงด้วยไหมอาจารย์เลยอธิบายว่าถ้าเย่เลี่ยเป็นคนตดดังจะต้องเข้าคลาสขมิบก้นลดเสียงตด เย็นวันนั้นเย่เลี่ยก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงมาหาอะไรกินเลยมีสาวนักแสดงมืออาชีพตามประกบและอาสาจะพาเธอไปที่ห้องอาหารแล้วคุณพ่อที่กำลังติดตามเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ในห้องควบคุมก็รีบสั่งให้นักแสดงทุกคนที่ประจำอยู่ที่ห้องอาหารเตรียมตัวแสดงทุกอย่างให้ที่นี่เป็นเหมือนวิทยาลัยจริงๆและเมื่อเย่เลี่ยเดินทางมาถึงก็เห็นพวกเพื่อนๆเทพธิดาทานอาหารกันอย่างสง่างามแต่เมื่อเย่เลี่ยจะไปตักอาหารพ่อครัวก็ห้ามไม่ให้เธอตักเพราะเย่เลี่ยถูกสั่งห้ามไม่ให้ทานมื้อเย็นวันนี้เนื่องจากพูดจาหยาบคายกับผอ.นั่นทำให้เธอโยนจานทิ้งด้วยความโกรธแล้วผอ.สุดอึมก็เข้ามาหาเย่เลี่ยเพื่อบอกเธอว่า บ้านเมืองต้องมีกฎหมายโรงเรียนต้องมีกฎระเบียบดังนั้นโปรดเคารพกฎด้วยจ้ะ จากนั้นผอ.ก็เข้ามากระซิบเย่เลี่ยว่า อีกอย่างฉันน่ะสวยธรรมชาติปราศจากศัลยกรรมนะจ๊ะ เพราะก่อนหน้านี้เย่เลี่ยแอบบ่นด่าผอ.ที่หน้ากระจกว่าเธอสวยเพราะศัลยกรรมซึ่งมันถูกออกอากาศไปทั่วประเทศนั่นทำให้เย่เลี่ยกลับมาคิดที่ห้องว่าผอ.รู้เรื่องที่เธอแอบบ่นได้ยังไงทีแรกเย่เลี่ยก็คิดว่าอาจจะมีกล้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในห้องแล้วก็พยายามตามหาสุดความสามารถโดยมีพวกเพื่อนๆของเธอที่กำลังดูรายการสดคอยเชียร์ให้กำลังใจเต็มที่แต่เย่เลี่ยก็หากล้องไม่เจอเธอเลยคิดว่าผอ.อาจจะมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างแล้วเย่เลี่ยก็เดินไปหาผอ.เพื่อจะไปสืบดู ในตอนนั้นคุณพ่อที่เป็นผู้กำกับรายการก็รีบส่งสัญญาณบอกผอ.ให้เตรียมตัวทำอะไรสักอย่าง เมื่อเย่เลี่ยไปถึงห้องผู้อำนวยการวิทยาลัย ก็เห็นประตูเปิดแง้มอยู่ เย่เลี่ยเลยลองไปแอบส่อง และเห็นผอ.สาวกำลังทำพิธีบวงสรวงอะไรบางอย่าง แถมยังใช้พลังจิตยกสิ่งของให้ลอยกลางอากาศได้ ซึ่งแท้จริงแล้วมีนักแสดงประกอบคอยใช้เส้นเอ็นเกี่ยวของให้ลอยขึ้นมา นั่นทำให้เย่เลี่ยคิดว่าผอ.สาวเป็นแม่มดจริงๆ และรีบวิ่งหนีกลับห้อง ส่วนผอ.สาวก็ยิ้มเตะท่าให้กล้องด้วยความดีใจที่เธอหลอกเย่เลี่ยได้สำเร็จ เช้าวันรุ่งขึ้น เย่เลี่ยก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาเข้าห้องเรียนตามหลักสูตรวิทยาลัยเทพธิดา เริ่มด้วยวิชาท่าทางที่อาจารย์พยายามฝึกให้เย่เลี่ยยืนตัวตรง จะได้เห็นสัดส่วนโค้งเว้าสง่างาม เย่เลี่ยก็ไปเข้าเรียนวิชาแต่งหน้า ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะแต่งจนกลายเป็นหมีแพนด้า ซึ่งทำให้ผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูรายการสดต่างชอบใจกันใหญ่ จนตอนนี้รายการเทพธิดามีเรตติ้งที่ปังมากๆ แล้วตอนนี้เย่เลี่ยก็กลายเป็นดาราดังระดับประเทศของคนจีน จนมีเหล่าแฟนคลับต่างกรี๊ดกราดอยากจะเจอตัวเธอเป็นๆที่กองถ่าย นั่นทำให้ท่านรองหัวหน้าสถานีโทรทัศน์ต้องนัดเจอกับน้องแว่นครีเอทีฟประจำรายการวิทยาลัยเทพธิดา เพื่อขอให้เขาช่วยหาทางทำให้รายการเจ๊ง เพราะท่านรองกลัวว่าผู้กำกับอย่างคุณพ่อจะแย่งตำแหน่งหัวหน้าสถานีโทรทัศน์ เพราะประสบความสำเร็จจากการทำรายการวิทยาลัยเทพธิดา ซึ่งน้องแว่นก็สัญญาว่าจะหาวิธีทำให้รายการของคุณพ่อเจ๊งไม่เป็นท่า เมื่อน้องแว่นกลับมาที่ห้องส่ง ขณะที่คุณพ่อกำลังเซ็ง ที่เรตติ้งของรายการวิทยาลัยเทพธิดาค่อยๆลดลงทีละนิด เพราะคนเริ่มเบื่อ แถมยังมีช่องโทรทัศน์ของคู่แข่ง เพิ่งเปิดตัวรายการวิทยาลัยเทพบุตร และวิทยาลัยลูกสะใภ้เพื่อมาเลียนแบบรายการของคุณพ่อ นั่นทำให้น้องแว่นถือโอกาสแนะนำว่าพวกเขาควรจะทำให้เย่เลี่ยมีความรักในรั้ววิทยาลัยเพื่อเพิ่มเรตติ้ง คุณพ่อเลยลองสั่งให้อาจารย์สอนบุคลิกภาพ ซึ่งกำลังเป็นที่ชื่นชอบในโลกอินเทอร์เน็ตลองเข้าไปจีบเย่เลี่ยดู ไม่นานอาจารย์สุดหล่อก็เข้ามาเล่นกับกล้อง และแนะนำตัวเองให้ท่านผู้ชมทางบ้านรู้จักว่า สวัสดีครับ ผมเป็นนักแสดงที่จบจากวิทยาลัยภาพยนตร์ มารับบทเป็นอาจารย์ที่เท่และเย็นชา วันนี้ผู้กำกับมอบบทบาทการจีบเย่เลี่ย ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง และทำให้เห็นว่าการจีบสาวไม่ได้อาศัยความหล่อ แต่เป็นเสน่ห์ครับผม ไม่นานอาจารย์สุดหล่อก็เข้าไปหาเย่เลี่ยในห้องสมุด แล้วก็ชวนเธอคุย จากนั้นก็แอบกระซิบบอกเธอว่า คืนนี้จะมีฝนดาวตกตอน 2:00 เราสองคนไปดูด้วยกันนะ แต่เย่เลี่ยก็ตอบกลับไปว่า อาจารย์บ้าหรือเปล่าคะ ดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอน แล้วอยู่ๆอาจารย์ก็เล่นเกมรุกเข้าไปโผกอดเยเลี่ยแล้วจ้องตาเธอพร้อมกับบอกความในใจว่า เยเลี่ยเธอรู้ไหมตั้งแต่แวบแรกที่ฉันเห็นเธอก็ทำให้ฉันคิดถึงเธอเสมอมาไม่ว่าจะเป็นสายตาจิกกัดทรงผมที่ยุ่งเหยิงและจมูกเล็กๆต่อให้ไม่ต้องฝึกเธอก็เป็นเทพธิดาของฉันแล้วล่ะ นั่นทำให้เยเลี่ยรู้สึกไม่เข้าท่าและต่อยคางอาจารย์ไปหนึ่งดอกจนทำให้พวกเพื่อนๆของเยเลี่ยที่กำลังดูรายการสดถึงกับหัวเราะชอบใจในความแกร่งของเยเลี่ยส่วนอาจารย์ก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลน้องแว่นได้โอกาสจึงรีบอาสาจะหาตัวอาจารย์พิเศษคนใหม่มารับหน้าที่จีบเยเลี่ยเอง วันรุ่งขึ้นผอ.สุดอึมก็พาอาจารย์สอนบุคลิกภาพคนใหม่มาแนะนำให้พวกเด็กๆรู้จักแล้วพวกนักเรียนหญิงก็ทำเป็นซุบซิบบอกว่าอาจารย์คนใหม่หล่อมากเช้าวันนั้นขณะที่ทุกคนกำลังไปทานมื้อเช้าที่ห้องอาหารอาจารย์สุดหล่อก็เตรียมเริ่มภารกิจดึงดูดความสนใจเยเลี่ยเขาเดินเข้าไปกล่าวทักทายเยเลี่ยแล้วก็แกล้งทำเป็นสนใจน้องโนตมที่อยู่ข้างหลังเยเลี่ยแถมยังชมน้องโนตมว่าเธอใส่ชุดเทพธิดาแล้วเซ็กซี่มากเมื่อเยเลี่ยเห็นก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจแต่พอหันไปดูหน้าอกของน้องโนตมก็รู้ตัวว่าของเธอสู้ไม่ได้จริงๆเพราะแม่ของเธอไม่ได้ให้มาตั้งแต่เกิดเยเลี่ยเลยพุ่งตัวไปเข้าห้องน้ำและจัดแจงดึงกระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่เพื่อเอามาบรรจงยัดในซอกหน้าอกจนดันให้มันตุ้มได้สำเร็จจากนั้นเธอก็จัดแจงถอนขนรักแร้ด้วยความเจ็บปวดโดยไม่รู้เลยว่าผู้ชมทางบ้านกำลังแอบดูเธออย่างสนุกสนานเมื่อเยเลี่ยกลับมาที่ห้องอาหารด้วยหน้าอกไซตุ้มทำให้อาจารย์สุดหล่อเริ่มกล่าวทักทายเยเลี่ยและบอกเธอว่า ก่อนหน้านี้ไม่เห็นเธอเลยขอโทษจริงๆ เยเลี่ยเลยตอบกลับไปอย่างประชดประชันว่า ใช่เพราะเมื่อกี้ฉันไม่ใหญ่ไง แล้วก็ขยับหน้าอกไซตุ้มให้อาจารย์ดูเมื่อทั้งคู่กินข้าวเสร็จอาจารย์สุดหล่อก็เดินตามเยเลี่ยเพื่อมาขอเธอเป็นเพื่อนแต่เยเลี่ยก็ต่อว่าอาจารย์ไปว่าเขาเป็นพวกหน้าหม้อที่ชอบผู้หญิงที่หน้าอกไซตุ้มอาจารย์เลยยอมรับแบบหล่อๆว่า ใช่ผมยอมรับผมชอบผู้หญิงที่หน้าอกไซตุ้มแต่มันไม่ใช่รสนิยมส่วนตัวของผมนะมันเป็นธรรมชาติของผู้ชายทุกคนที่ดื่มนมแม่ตอนเด็กพอโตเป็นผู้ใหญ่ก็ตามหาหน้าอกที่เต็มไปด้วยความคุ้นเคยจนรู้สึกปลอดภัยเป็นธรรมชาติเพราะมันคือสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัยของชีวิตผู้ชาย แล้วจู่ๆพวกเด็กๆในวิทยาลัยเทพธิดาก็โผล่มาประสานเสียงว่า โว้วที่แท้หน้าอกของพวกเรามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นี่เอง เยเลี่ยเลยรู้สึกคล้อยตามและยอมฟังที่อาจารย์สุดหล่อพูดต่อส่วนอาจารย์ก็ถือโอกาสชวนเยเลี่ยไปดูฝนดาวตกตอนตีสองพวกเด็กๆในวิทยาลัยรีบประสานเสียงว่า โอ้ โรแมนติกจังเลย แล้วก็เชียร์ให้เย่เลี่ยตอบตกลง ในตอนนั้นเย่เลี่ยก็เริ่มสงสัยว่าจะมีฝนดาวตกจริงไหมเลยขู่อาจารย์ไปว่าถ้าคืนนี้ไม่มีฝนดาวตกอาจารย์จะได้ริมรสกำปั้นของเธอแน่ๆค่ำคืนนั้นเย่เลี่ยก็ยอมออกมาหาอาจารย์สุดหล่อตามลำพังแล้วเย่เลี่ยก็ย้ำกับอาจารย์อีกครั้งว่าถ้าตี 2ยังไม่เห็นฝนดาวตกอาจารย์จะได้เข้าโรงพยาบาลเหมือนอาจารย์คนก่อนแน่แล้วเย่เลี่ยก็เริ่มนับถอยหลังเตรียมจะซัดอาจารย์ให้ดับคาที่ในตอนนั้นคุณพ่อก็รีบสั่งให้ทีมงานเปิดเอฟเฟกต์ฝนดาวตกท้องฟ้าจำลองแล้วก็มีฝนดาวตกโผล่ออกมาให้เย่เลี่ยเห็นจริงๆนั่นทำให้เย่เลี่ยประทับใจมากและเผลอเข้าไปกอดอาจารย์สุดหล่อโดยไม่รู้ตัวและเรื่องราวความรักของเย่เลี่ยกับอาจารย์หนุ่มสุดหล่อก็ทำให้เรตติ้งของรายการวิทยาลัยเทพธิดาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศค่ำคืนนั้นท่านรองรีบเรียกน้องแว่นมาคุยว่าทำไมถึงไปช่วยให้รายการของคุณพ่อดังเป็นพลุแตกน้องแว่นจึงเปิดเผยแผนการชั่วร้ายว่าจริงๆแล้วเขาจะให้อาจารย์สุดหล่อทำให้เย่เลี่ยหลงรักจากนั้นก็หลอกเธอไปจิกกระดือยแล้วก็เปิดเผยความจริงทั้งหมดให้เย่เลี่ยรู้กลางรายการรับรองว่ารายการวิทยาลัยเทพธิดาจะต้องพังไม่เหลือซากแน่นอนแล้วน้องแว่นก็เรียกอาจารย์สุดหล่อให้เข้ามารับตังค่าจ้างพร้อมกับอวดอ้างสรรพคุณว่านักแสดงชายคนนี้เป็นคนเลวจริงๆเขาจึงกระดุยแฟนคลับตั้งแต่อายุ17แถมตอนนี้ยังมีแฟนพร้อมกัน8คนแบบรถไฟไม่เคยชนกันท่านรองได้ยินก็สัญญาว่าหากทำลายรายการของคุณพ่อสำเร็จจะให้นักแสดงหนุ่มรับบทพระเอกในภาพยนตร์เรื่องถัดไป เช้าวันรุ่งขึ้นเยเลี่ยก็เริ่มตื่นขึ้นมาดูแลตัวเองและรักสวยรักงามอย่างผิดหูผิดตาราวกับว่าตอนนี้เธอกำลังตกหลุมรักอาจารย์สุดหล่อเข้าอย่างจังและเมื่อเยเลี่ยเดินออกมาจากห้องทุกสายตาในวิทยาลัยก็ต่างจับจ้องไปที่เยเลี่ยตามบทที่ผู้กำกับสั่งจนเธอรู้สึกเขินเล็กน้อยส่วนอาจารย์สุดหล่อก็ยิ้มอย่างมีเลสไนเพราะอาจารย์รู้ว่าตอนนี้เยเลี่ยน่าจะเผลอตกหลุมรักเขาแล้วค่ำคืนนั้นอาจารย์เลยนัดเยเลี่ยให้มาเจอกันที่ห้องส่วนตัวจากนั้นอาจารย์ก็เริ่มล็อกประตูปิดม่านแล้วก็ไม่รอช้าดึงเยเลี่ยเข้ามาใกล้และบรรจงจวบเธอโดยไม่สนใจว่ากลิ่นกระเทียมในปากของเธอจะเหม็นแค่ไหนนั่นทำให้คุณพ่อที่กำลังดูเหตุการณ์ทั้งหมดรู้สึกโคตรโกรธที่อาจารย์กล้ามาจวบลูกสาวของเขาและรีบสั่งให้อาจารย์หยุดการแสดงเดี๋ยวนี้แต่อาจารย์หนุ่มก็ไม่สนใจรีบโยนเยี่ยเลี่ยลงโซฟาแล้วก็ถอดหูฟังทิ้ง จากนั้นก็เริ่มภารกิจจุกกระดุยเยี่ยเลี่ยท่ามกลางสายตาประชาชนทั้งประเทศที่กำลังดูรายการสดคุณพ่อเลยรีบสั่งให้ทีมงานหยุดออกอากาศหลังจากนั้นไม่นานอาจารย์สุดหล่อก็เสร็จภารกิจอย่างรวดเร็วส่วนเยี่ยเลี่ยก็สงสัยว่าทำไมอาจารย์ถึงไวไฟขนาดนี้อาจารย์เลยเริ่มพูดจาแปลกๆว่าเขามีเวลาค่อนข้างจำกัดกับภารกิจนี้ไม่นานคุณพ่อก็ออกมาจากห้องส่งแล้วพังประตูเข้ามาในห้องของอาจารย์สุดหล่อเพื่อจะมาฆ่าไอ้นักแสดงหนุ่มที่จุกกระดือยลูกสาวเขา ตอนนั้นเย่เลี่ยก็สงสัยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นักแสดงหนุ่มเลยบอกความจริงเรื่องวิทยาลัยเทพธิดาเป็นแค่รายการเรียลิตี้โชว์ของคุณพ่อ และทุกซอกทุกมุมของที่นี่ก็มีกล้องเป็นพันตัวซ่อนอยู่ เพื่อถ่ายทอดสดให้คนทั้งประเทศดู จากนั้นอาจารย์สุดหล่อก็บอกเย่เลี่ยอย่างไร้เยื่อใยว่า เขาเป็นแค่นักแสดงที่ทำตามบทเท่านั้น ไม่ได้มีใจอะไรให้กับผู้หญิงที่หน้าตาขี้เหร่แบบเธอ นอกจากนั้นนักแสดงหนุ่มยังหยิบมือถือที่แอบซ่อนบนโคมไฟออกมาและบอกว่ากำลังมีแฟนคลับแสนกว่าคนที่ดูคลิปสดของเขาอยู่ คุณพ่อเลยไม่สามารถทำอะไรไอ้นักแสดงชั่วได้ ในตอนนั้นเย่เลี่ยเสียใจมาก และรีบวิ่งไปที่สวนดอกไม้เพื่อหวังจะหาทางออกจากสตูดิโอจอมปลอมนี้ แล้วนักแสดงทุกคนในกองถ่ายก็รีบวิ่งตามหาเย่เลี่ยกันอย่างจ้าละวัน จนสุดท้ายเย่เลี่ยก็วิ่งมาถึงสุดขอบของสตูดิโอจึงรู้ว่าต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆทั้งหมดเป็นแค่ฉากจำลองของกองถ่าย และเมื่อประตูเปิดออกก็กลับกลายเป็นถนนหนทางที่มีรถวิ่งผ่าน นั่นทำให้เย่เลี่ยหันกลับมามองคุณพ่อด้วยความเสียใจที่กล้าทำทุกอย่างเพื่อหลอกลวงเธอได้ลงคอ แล้วเย่เลี่ยก็วิ่งหนีออกไปที่หน้าถนน จนบังเอิญโดนรถชนเข้าอย่างจัง นั่นทำให้ทุกคนตกใจมาก แล้วคุณพ่อก็รีบวิ่งเข้าไปหาลูกสาวด้วยความปวดใจ ซึ่งในขณะนั้นก็มีกล้องกำลังถ่ายทำคุณพ่ออยู่ แล้วจู่ๆเย่เลี่ยก็โผล่ออกมาในฐานะผู้กำกับที่แท้จริง เพราะจริงๆ แล้วเธอคือผู้กำกับใหญ่ที่ควบคุมการถ่ายทำและรู้เรื่องทั้งหมดมาโดยตลอด จากนั้นก็สั่งให้คัดและหยุดถ่ายทำรายการวิทยาลัยเทพธิดา เพื่อให้คนดูลุ้นว่าเย่เลี่ยตายแล้วหรือยัง จะได้รอดูรายการวิทยาลัยเทพธิดาซีซั่น2และแล้วผู้กำกับเย่เลี่ยก็สั่งปิดกองทำให้นักแสดงทุกคนดีใจที่การถ่ายทำประสบความสำเร็จจนปิดกล้อง แล้วนักแสดงทุกคนก็เข้ามาถ่ายรูปร่วมกันอย่างชื่นมื่น จากนั้นนักแสดงหนุ่มก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเย่เลี่ย เพราะเขาคือแฟนของเธอในชีวิตจริง แล้วการถ่ายทำรายการวิทยาลัยเทพธิดา ก็จบลงอย่างหักมุมแต่เพียงเท่านี้สำหรับคำถามท้ายเรื่อง ท่านผู้ชมคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้หญิง ระหว่างบุคลิกการพูดจา หรือหน้าอกไซตุ้มของพวกเธอ คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Cookie Movie ก็อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ